สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมการปลูกหอมแบ่ง ดินภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็จะตัด หัวหอมแบ่งออก ประมาณ1 ใน 3นะคะ ก็จะเหลือรากไว้แบบนี้ทำความสะอาด และจะนำไปปลูกที่ ดินภูเขาไฟแบบนี้ โดยที่เจาะ หลุมไว้ ประมาณ 5 หลุมด้วยกันในกระถาง แล้วก็จะทำการปลูกเลย เพราะว่าดิน ผสม แกลบ ขี้เลื่อย ขุยมะพร้าว ปุ๋ยคอกจะเป็นปุ๋ยขี้วัวหรือว่าปุ๋ย ขี้ควายก็ได้ ก็จะปลูกประมาณนี้ ไม่ให้มิด เห็นไหมคะ อีกไม่นานประมาณ1 อาทิตย์ หอมแบ่ง ก็จะแตกยอดแล้ว ก็จะทำการเจาะหลุม ประมาณ 5 หลุมไม่ลึกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำหอมแบ่ง ไปปลูก ดินที่นี่จะเป็นดินสีแดง ดินภูเขาไฟ จังหวัดศรีสะเกษ จะปลูกลงกระถางประมาณ 5 หัวด้วยกัน นะคะ จะรดน้ำไว้ประมาณ 1 คืนเพื่อที่จะ ให้ดิน ชุ่มชื้น ถ้าเราปลูกลง ถุงดำ หรือว่าถุงพลาสติกก็จะใช้ประมาณ 3 หัว เจาะรูแบบนี้นะคะ ประมาณ1 อาทิตย์นะคะ หอมแบ่ง ก็จะออกราก และแตกยอดขึ้น แล้วก็จะรดน้ำช่วง เช้ากับช่วงเย็น จะปลูกไว้ในที่ร่มไม่ให้เจอแดดนะคะ จะเก็บไว้ในที่ร่มก่อนประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แล้วก็จะเจาะหลุมหรือว่าเจาะรูไว้แบบนี้ ในถุง ดำนะคะ ประมาณ3หลุมด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ การปลูกหอมแบ่งที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ก็จะปลูกไม่ยากนะคะปลูกแบบง่ายๆแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะคะ ไม่ต้องเอา หอมแบ่ง ไป แช่ในน้ำยาหรือว่า แช่อะไรไว้ก็คือนำหอมแบ่ง มาทำความสะอาด เก็บรากไว้แล้วก็ตัดหัวออก ไม่ต้องสั้นมาก ปลูกได้เลย แล้วก็จะเหลือหัวไว้ประมาณนี้ ปลูกไม่ให้มิดกดให้แน่น ประมาณไม่เกิน2 เดือน หอมแบ่งที่ปลูกไว้ ไม่ว่าจะเป็นในกระถางหรือว่า ในถุง พลาสติกดำแบบนี้ สามารถที่จะ เก็บยอดไป รับประทานได้ นี่ก็เป็นดินภูเขาไฟ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษที่วันพาท่านมา ชมการปลูกหอมแบ่ง แบบง่ายๆนะคะ แถวบ้านก็จะปลูกแบบนี้ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง รดน้ำเช้าเย็นทุกวัน หอมแบ่งก็จะ งอก ออกรากเยอะมาก วันนี้ปลูกได้ ประมาณ12ถุงดำนะคะ3กระถาง เราก็จะแกะหอมแบ่งแบบนี้นะคะ เป็นหัวหัว ไม่ต้องใส่หัวใหญ่ เพราะจะทำให้เปลือง แล้วก็จะ ปลูกแบบนี้ แล้วก็จะแบ่งหอมแบ่งออกเป็นหัวหัวแบบนี้นะคะ ลองปลูก ค่ะก็จะเจาะ หลุมหรือว่ารูแบบนี้ประมาณ 5 นะคะ นำหอมแบ่ง ลงไป กดให้แน่นนิดนึง ก็เป็นวิธีการปลูก หอมแบ่งแบบง่ายๆ รดน้ำเช้าเย็นแค่นั้นนะคะ ตอนนี้วันได้ปลูกหอมแบ่ง ใส่กระถางนะคะ และใส่ ถุงพลาสติกดำเสร็จแล้ว ก็จะเก็บไว้ที่ร่มประมาณอาทิตย์หนึ่ง เพื่อให้หอมแบ่งออกราก แตกยอดได้ ตามธรรมชาติ จะปลูกในดินภูเขาไฟ ที่เป็นสีแดง ด้านหน้าโน้นนะคะ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะพาท่านนะคะ มา ปลูก ผักต่างๆ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ